ร้างรอยยิ้มให้องค์กร ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์วัชชาชินนิยมวณิชนะครับ ทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลระยองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาชูจิตนะคะ นักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลระยองค่ะ
พวกเราสองคนนะครับก็เป็นตัวแทนจากโรงพยาบาลระยองนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานที่ทำงานด้านส่งเสริมทันตสุขภาพในประชากรกลุ่มวัยทำงานนะครับ โดยเฉพาะในสถานประกอบการครับ วันนี้นะครับเราได้รับหน้าที่ในการที่จะได้รับ session เรื่องเล่าเร้าพลังนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศในการนำเสนอวันนี้ก็จะเป็นการเล่าแบบสบายๆนะครับ โดยเราตั้งชื่อหัวข้อว่า Smile on the Wheels รถทันตกรรมเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้องค์กรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อยากจะขอครับ พวกเรานะครับอยู่โรงพยาบาลระยองเนี่ยซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่กลางเมืองนะครับ แน่นอนว่าภารกิจหลักของโรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ยก็อาจจะมองว่าเป็นการให้การรักษาที่ยุ่งยากซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่ว่าแล้วทำไมพวกเราถึงมาทำงานด้านส่งเสริมสุขภาพนะครับ ก็
นี่เหมือนเขา
คือโรงพยาบาลระยองนะครับ อยู่ในจังหวัดระยองเนี่ยซึ่ง
ขออนุญาตนะคะคุณหมอ คุณหมอจะแชร์สไลด์อยู่ไหมคะเพราะโอเคขึ้นไหมคะ
ครับ
โอเคอ่ะโอเคค่ะคุณหมอโอเคค่ะได้ค่ะเชิญต่อได้เลยค่ะพอดีว่าเมื่อกี้เหมือนสไลด์ไม่ไม่ไม่เห็นค่ะคุณหมอแต่ตอนนี้เห็นแล้วค่ะ
ตอนนี้เห็นนะครับ
ใช่ค่ะขอโทษขอเชิญคุณหมอต่อได้เลยค่ะ
ครับ ก็คือโรงพยาบาลระยองนะครับ ซึ่งอยู่จังหวัดระยองเนี่ยก็จะอยู่ในเขต อี อี ซี ครับ The Eastern Economic Corridor นะครับ หรือเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษโซนตะวันออกนะครับ ซึ่งทำให้จังหวัดระยองนะครับ มีนิคมอุตสาหกรรมมากมายเลยนะครับ ซึ่งก็แปลว่าก็จะมีพนักงานในวัยทำงานที่ทำงานในสถานประกอบการจำนวนมากนะครับ ซึ่งนอกจากการทำงานในนิคมอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย ประชากรกลุ่มวัยทำงานในจังหวัดระยองเนี่ยก็ยังมีทั้งกลุ่มของข้าราชการและกลุ่มวิชาชีพอื่นๆ และอาชีพอื่นๆด้วยครับ ซึ่งด้วยวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลระยองนะครับ คือเป็นเลิศในการให้บริการสุขภาพในพื้นที่ อี อี ซี ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ เราจะเป็นเลิศในการให้บริการสุขภาพใน อี อี ซี ได้เนี่ย นอกจากการจัดบริการสุขภาพให้ผู้ป่วยซึ่งเป็นในวัยทำงานมารับบริการแล้วเนี่ย การทำงานเชิงรุกในการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยก็จะเป็นภารกิจหนึ่งเช่นเดียวกันครับ ซึ่งพนักงานในสถานประกอบการนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นลูกจ้างที่มีนายจ้างใช่ไหมครับ โดยส่วนมากเนี่ยจะได้รับสิทธิการรักษาคือสิทธิประกันสังคมครับ ซึ่งจะมีชื่อเล่นว่าผู้ประกันตนนะครับ โดยทางโรงพยาบาลระยองนะครับ ก็จะมีการจัดบริการสุขภาพต่างๆ ให้ ผู้ป่วยในกลุ่มผู้ประกันตนจำนวนมากเลยนะครับ เช่น การตรวจโรคทั่วไปนะครับ ก็จะมีการจัดคลินิกประกันสังคมในเวลาราชการนะครับ ก็จะมีการให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงถึงสี่โมงครับ ในกรณีที่ ผู้ป่วยไม่สะดวกในเวลาราชการนะครับ หรืออาจจะยังลาลำบากเนี่ยเราก็จะมีคลินิกประกันสังคมนอกเวลาราชการนะครับ ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์ สี่โมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง แล้วก็วันหยุดราชการเนี่ยก็ให้บริการด้วยนะครับ คือ แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นภาวะฉุกเฉินนะครับ ผู้ป่วยจะทุกสิทธิการรักษาเนี่ยจะรับการเข้าแผนกฉุกเฉินอย่างรวดเร็วนะครับ และในกรณีที่โรคมีความยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยโรงพยาบาลระยองเนี่ยก็จะมีการให้บริการคลินิกเฉพาะทางต่างๆมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนกอายุรกรรม ศัลยกรรม หรือศัลยกรรมกระดูกและข้อเป็นต้นนะครับ ดังที่แสดงในสไลด์นะครับ ทั้งนี้นะครับ กลับมาที่ในเรื่องของทันตกรรมนะครับ สิทธิ์ของผู้ประกันตนในด้านของทันตกรรมเนี่ยปัจจุบันนะครับ จะได้รับวงเงินการรักษา เก้าร้อย บาทต่อปีนะครับ โดยในกรณีที่มีการใส่ฟันปลอมเนี่ย ก็จะมีการเบิกได้ในวงเงินที่จำกัดในแต่ละรูปแบบการรักษานะครับ ซึ่งแว่วๆว่าในอนาคตเนี่ยสิทธิประกันสังคมเนี่ยก็อาจจะมีการอัปเดตให้ครอบคลุมมากขึ้นได้นะครับ
ค่ะมาในส่วนของคลินิกทันตกรรมของกลุ่มงานเรานะคะ เราก็จะมีการเปิดคลินิกทันตกรรมนอกเวลาค่ะ ซึ่งแบ่งเป็นสองคลินิกนะคะ โดยคลินิกแรกนะคะก็คือคลินิกประกันสังคมค่ะ แล้วก็อีกคลินิกหนึ่งชื่อว่าคลินิกทันตกรรมพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาค่ะ หรือว่าคลินิก เอส เอ็ม ซี ค่ะ โดยทั้งสองคลินิกเนี้ยนะคะ มุ่งให้บริการสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนโดยเฉพาะค่ะ โดยในกลุ่มคลินิกประกันสังคมนะคะ ก็จะมีการให้บริการอย่างเช่น การอุดฟันขูดหินปูนหรือว่าถอนฟันอย่างง่ายค่ะ แล้วเมื่อผู้รับบริการนะคะใช้บริการตรงนี้เสร็จแต่ว่าในช่องปากของเขาอะค่ะยังมี ความรักษาการรักษาที่ต้องได้รับการรักษาแบบยุ่งยากหรือซับซ้อนเนี้ยค่ะ เราก็จะนัดหมายต่อค่ะไปที่คลินิก เอ เอ็ม ซี เพื่อให้เขาเนี่ยไปพบกับทันตแพทย์เฉพาะทางค่ะ เพื่อรับการรักษาเพิ่มเติมค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็สิทธิพิเศษสำหรับผู้ประกันตนของเราอะค่ะที่ทำประกันสังคมกับโรงพยาบาลระยองนะคะเขาก็จะได้ลดสิทธิการทำฟันนะคะพื้นฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายค่ะ โดยก็เราก็จะมี Facebook นะคะกลุ่มงานทันตกรรม แล้วก็มี ไลน์ โอ เอ ของกลุ่มงานเนี่ยเพื่อให้ ผู้ป่วยหรือว่าผู้มารับบริการนะคะได้เข้าไปติดตามข่าวสารค่ะ ต่อไปก็จะเป็น flow นะคะการเข้ารับบริการทันตกรรมนอกเวลาของโรงพยาบาลระยองค่ะ โดยถ้าเป็นผู้ป่วยที่ใช้บริการอยู่แล้วอะค่ะ ถ้าอยากรับบริการกับเราสามารถโทรนัดหมายนะคะ มาที่เจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ โดยข้อดีของการนัดหมายค่ะ คือคนไข้เนี่ยหรือว่าผู้มารับบริการจะได้รับวันเวลาที่แน่นอนค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ จะโทรกลับไป confirm นัดก่อนวันที่ผู้มารับบริการมารับบริการจริงอะค่ะหนึ่งวัน โดยคลินิกนะคะจะมีทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์ตอนเย็นแล้วก็มีวันเสาร์อาทิตย์ด้วย ค่ะส่วนแผนการดำเนินงานนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นการเดินงานดำเนินงานทันตกรรมเชิงรับนะคะ แล้วก็มีทันตกรรมเชิงรุกค่ะ ในส่วนทางด้านทันตกรรมเชิงรับเนี่ยเราก็จะเปิดบริการทันตกรรมคลินิกนอกเวลานะคะ เน้นกลุ่มผู้ประกันตนค่ะ โดยจูงใจให้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษานะคะ โดยการลดค่ารักษา แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ในโรงงานค่ะ ในด้านของทันตกรรมเชิงรุกนะคะ เราก็ ได้เข้าไปทำ ในหน่วยงานที่สนใจค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนนะคะจากสำนักทันตะค่ะที่เข้ามา ร่วมกับเราในตั้งแต่ช่วงแรกๆค่ะ โดยเราก็เลยได้ออกไปให้บริการทันตกรรมกับโรงงานที่สนใจค่ะ ผู้ป่วยก็จะได้รับความรู้และได้รับคำแนะนำการดูแลรักษาจากทันตบุคลากร แล้วก็เป็นการดึงผู้ป่วยเข้าระบบการรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็น โรดแมพค่ะเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับโครงการวัยทำงานในสถานประกอบการนะคะ โดยปัจจุบันนะคะโรงพยาบาลระยองได้ร่วมงานกับสำนักทันตะค่ะมาถึงสี่เฟสแล้วค่ะ โดยเฟสแรกนะคะ เราให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เฟสที่สองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แล้วก็เฟสสามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แล้วก็ในเฟสสี่นะคะ เราเอ่อก็เริ่มทำงานกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะสำหรับแผนการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะในเฟสที่หนึ่งโดยในเฟสนี้ค่ะเรามีบริษัทที่เข้าร่วมหนึ่งแห่งค่ะโดยเป็นสถานประกอบการขนาดใหญ่นะคะชื่อว่าบริษัท ไอ อาร์ พี ซี ค่ะโดยการเข้าทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเราได้รับความร่วมมือค่ะจากกลุ่มงานห้องพยาบาลแล้วก็เป็นกลุ่ม เอช อาร์ ของบริษัทเองอะค่ะโดยกิจกรรมสำคัญสำคัญเลยนะคะที่เราเข้าไปให้บริการใน บริษัทนี้นะคะก็คือมีการออกบูธคลินิกทันตกรรมค่ะของโรงพยาบาลระยองมีการออกบูธขายสินค้าทางทันตกรรมค่ะมีการรณรงค์สร้างกระแส แล้วก็มีการบรรยายเชิงเชิงเสวนานะคะเชิงเสวนาเชิงถามตอบให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพนะคะโดยทันตบุคลากรแก่พนักงานที่สนใจค่ะรวมถึงการตรวจสุขภาพช่องปากการย้อมคราบจุลินทรีย์ในพนักงานกลุ่มนี้ด้วยค่ะโดยในเฟสนี้นะคะเราก็จะมีจุดมุ่งหมายค่ะให้พนักงานมีความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพช่องปากที่ถูกต้องจากทันตบุคลากรค่ะอยากให้พนักงานเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของโรคในช่องปากของตัวเองนะคะรวมถึงความสำคัญในการที่รับบริการทันตกรรมด้วยโดยพนักงานเนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงการบริการทันตกรรมได้ง่ายขึ้นแล้วก็ในส่วนของการทำงานของบุคลากรเรากันเองอะค่ะมันก็จะเกิดเครือข่ายอะค่ะของการทำงานระหว่างบุคลากรทางโรงพยาบาลแล้วก็บุคลากรของสถานประกอบการนะคะ
ก็ก็สำหรับในเฟสที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับก็เราเราเข้าไปทำงานในโรงงานขนาดใหญ่เลยแล้วก็เป็นการทันตกรรมเชิงรุกครั้งแรกด้วยน้องนัทคิดว่าการถอดบทเรียนในการทำงานเฟสแรกเป็นยังไงบ้างครับ
โดย ค่ะสำหรับการถอดบทเรียนนะคะที่เราได้รับข้อเสนอแนะมาเนี่ยก็เพราะในเฟสที่หนึ่งมันเป็นสถานประกอบการขนาดใหญ่นะคะเราก็เลยคิดว่าการเพิ่มการประชาสัมพันธ์นะคะจะมีส่วนในเรื่องของการตัดสินใจในการเข้าร่วมของพนักงานเพราะว่าการที่เราประชาสัมพันธ์ให้กว้างๆภาพรวมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้เวลาที่แบบ ประชาสัมพันธ์มาเรื่อยๆอะค่ะดีกว่าที่เราจะแบบเข้าไปปรับปรับอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเป็นสถานประกอบการขนาดใหญ่ ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งพอเราถอดบทเรียนเฟสที่หนึ่งแล้วเนี่ยก็นำไปสู่การทำงานเฟสที่สองครับเป็นยังไงบ้างครับ
ในช่วงเฟสที่สองอะค่ะด้วยความที่เฟสแรกเรามีปัญหาเรื่องการประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็ปรับปรุงในตรงนี้ก็ทำให้เรามีการประชาสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะเราก็เลยได้บริษัทที่มาเข้าร่วมกับเราอะค่ะเพิ่มมากขึ้นจากหนึ่งเนี่ยเป็นสามบริษัทโดยทั้งสามสถานประกอบการเนี่ยค่ะก็คือแบ่งเป็นสถานประกอบการสามขนาดค่ะก็จะมีขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่โดยกิจกรรมที่เราเข้าไปให้อะค่ะมันจะมีความแตกต่างกันค่ะ แต่ว่าในส่วนที่เหมือนกันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดอบรมให้ความรู้ค่ะ โดยการให้ความรู้ด้านสุขภาพอะค่ะในทันตสุขภาพอะค่ะในครั้งนี้เราดึงการใช้ oral health literacy อะค่ะหรือว่าความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ยเข้ามาใช้ด้วย แล้วก็มีการรณรงค์สร้างกระแส ในโรงงานในสถานประกอบการทุกขนาดค่ะ นอกจากเราจะไปให้ความรู้แล้วเนี่ยเราก็จะมีการสนับสนุนค่ะสื่อทันตสุขศึกษาแผ่นพับคำแนะนำหรือว่าโมเดลการแปรงฟันไว้ให้ทางบริษัทด้วยแต่ว่าที่มันจะมีความพิเศษหรือมีความแตกต่างกันก็คือในสถานประกอบการขนาดเล็กอะค่ะเราจะมีการเปิดให้เปิดตรวจสุขภาพค่ะแล้วก็มีการบริการขูดหินน้ำลายให้กับพนักงานที่มีความสนใจค่ะแล้วก็เราจะให้คืนผลการตรวจสุขภาพครั้งนี้ไปให้พนักงานด้วยเพื่อให้เขาตระหนักอะค่ะแล้วก็รู้ว่าภายในช่องปากเนี่ยเขาควรทำอะไรหรือได้รับบริการอะไรต่อค่ะหรือว่าพร้อมกับครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งแรกที่เรานำการนัดหมายมาใช้ก็คือเราจะนัดหมาย พนักงานที่สนใจอะค่ะเข้าคลินิกทันตกรรมนอกเวลาของเราหรือว่าอาจจะแนะนำเขาไปที่ คลินิกที่เขามี contact คู่สัญญาหรือว่าเป็นตามที่เขาสะดวกก็ได้ค่ะ
พอพอเราปรับจากเฟสที่หนึ่งมีการประชาสัมพันธ์มากขึ้นมาทำงานในเฟสที่สองมีการประชาสัมพันธ์ละว่าเราจะเข้าไปทำงานด้านส่งเสริมทันตสุขภาพที่สถานประกอบการซึ่งเรามีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่คิดว่าพอผ่านการดำเนินงานในเฟสที่สองไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จากการที่ถอดบทเรียนมานะคะก็พบว่าการที่เราเข้าไปให้บริการนะคะก็คือให้พนักงานเนี่ยได้รับอะไรสักอย่างใด
ก็คือให้การรักษา
ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้พนักงานนะคะสนใจมากขึ้นแล้วก็สนใจมากกว่าการที่เราเข้าไปอบรมสร้างอบรมด้านทันตสุขภาพหรือว่าการรณรงค์สร้างกระแสเพียงอย่างเดียวค่ะเพราะว่าเราเนี่ยก็คือถือเตียงสนามไปขูดหินปูนให้เขาที่โรงงานเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีการบอกต่อด้วยอะค่ะว่าโอเคมีคุณหมอมาทำฟันให้ที่โรงงานแบบเพื่อนๆสนใจไหมเขาก็จะเหมือนแบบพาพาพาเพื่อนมาชวนชวนบุคลาในบุคลากรในโรงงานเนี่ยค่ะเข้ามาร่วมด้วย ประมาณนี้
ครับซึ่งตอนนี้นะครับพอเราทำงานผ่านมาสองเฟสแล้วเนี่ยก็ถือว่าเราเริ่มมีประสบการณ์ในการทำงานเชิงรุกในการที่จะออกไปทางทันตกรรมในสถานประกอบการมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่เราก็ยังมีการทำงานต่อเนื่องครับซึ่งจะเป็นช่วงของเฟสที่สามนะครับจุดเปลี่ยนก็คือทางโรงพยาบาลระยองเนี่ยได้จัดซื้อรถทันตกรรมเคลื่อนที่มานะครับซึ่งเป็นรถทันตกรรมที่มีเตียงทำฟันสองยูนิตนะครับแล้วก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับให้บรรยากาศเหมือนกันมาทำฟันบนคลินิกเลยนะครับก็ด้วยความที่ว่าเราเริ่มมีประสบการณ์ละแล้วก็จึงเริ่มเกิดเป็น flow ในการเข้าไปทำทันตกรรมเชิงรุกในสถานประกอบการครับคือเราจะมีการประชาสัมพันธ์กับสถานประกอบการที่สนใจจะให้โรงพยาบาลระยองเนี่ยเข้าไปให้บริการทันตกรรมครับแล้วก็จะมีการนัดเมื่อมีผู้สถานประกอบการตอบรับแล้วเนี่ยแล้วก็จะมีการนัดหมายเข้าไปให้บริการทันตกรรมนะครับโดยเราตั้งชื่อโครงการนี้ว่าโครงการทันตกรรมประกันสังคมเคลื่อนที่นะครับ ก็จะนี้จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับก็จะมีมีทั้งสามารถเอ็กซเรย์ได้ด้วยก็จะมีทำฟันอยู่บนยูนิตเลยนะครับโดยในเฟสนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเราจะมีการนัดหมายกับสถานประกอบการนำรถทันตกรรมเข้าไปในสถานประกอบการครับให้บริการทันตกรรมตามสิทธิ์ของพนักงานนะครับแล้วก็มีการตรวจสุขภาพช่องปากรวมถึงการให้ความรู้ด้านทันตสุขภาพนะครับ แล้วก็ ภาพนี้นะครับจะเป็นโปสเตอร์ที่ทางโรงพยาบาลทำให้สถานประกอบการครับนำไปโฆษณาและก็ดึงดูดความสนใจให้พนักงานที่สนใจรับบริการทันตกรรมเนี่ยทำการนัดหมายเข้ามาในวันที่โรงพยาบาลเข้าไปนะครับ ก็จุดจุดเด่นในเฟสนี้นะครับก็คือว่าด้วยความที่เราเข้าใจว่าพนักงานส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มต้นเขาจะมีสิทธิประกันสังคมแน่ๆในการเบิกเงินค่ารักษาเก้าร้อยบาทเนี่ยเราจะคิดออกมาเป็นสองแพ็กเกจครับเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจครับโดยแพ็กเกจที่หนึ่งเนี่ยเราตั้งชื่อเล่นว่าฟันดียิ้มสวยครับเออพนักงานที่มาตรวจฟันกับเราเนี่ยได้รับการตรวจทั้งช่องปากเลยนะครับวางแผนการรักษาแบบสมบูรณ์ได้รับการเอ็กซเรย์คัดกรองฟันผุด้านประชิดแล้วก็จะได้รับการรักษา ขูดหินปูนอยู่ในวงเงินแปดร้อยบาทครับแพ็กเกจที่สองฟันดียิ้มมั่นใจนะครับเอ่อพนักงานนะครับจะรับการตรวจช่องปากทั้งหมดเลยนะครับทำการวางแผนการรักษาทั้งหมดได้รับการเอ็กซเรย์ฟันผุด้านประชิดนะครับเพื่อเป็นการคัดกรองเบื้องต้นและในกรณีที่มีฟันผุลึกอย่างเงี้ยครับก็จะมีการเอ็กซเรย์เพิ่มเติมให้ด้วย ในกรณีที่หนึ่งหากอุดฟันหนึ่งซี่หนึ่งด้านเนี่ยจะใช้วงเงินหกร้อยห้าสิบบาทครับกรณีที่สองอุดฟันหนึ่งซี่สองด้านจะใช้วงเงินเก้าร้อยบาทครับ หลังจากนี้นะครับจะเป็นการอธิบาย flow ของการเข้าไปทำงานในสถานประกอบการในวันที่เรานัดหมายนะครับ เมื่อถึงวันที่เรานัดหมายเนี่ยทางโรงพยาบาลระยองเนี่ยก็จะนำรถทันตกรรมเข้าไปตั้งอยู่ในสถานประกอบการครับโดยที่พนักงานที่พนักงานเนี่ยจะได้รับการนัดหมายเป็นระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับจะได้ไม่มีเกิดระยะเวลาการรอคอยกันพนักงานมาถึงเนี่ยจะ ต้องลงทะเบียนรับเอกสารตรวจฟันครับแล้วโรงพยาบาลเนี่ยจะอำนวยความสะดวกในการเช็คสิทธิประกันสังคมให้ครับว่าเหลือวงเงินเท่าไหร่ยังไงเป็นต้นนะครับ จากนั้นนะครับพนักงานจะได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากบนรถทันตกรรมครับแล้วก็ให้บริการทันตกรรมในแพ็กเกจที่ผู้ป่วยเลือกนะครับซึ่งมีในขั้นตอนนี้ก็จะมีการเอ็กซเรย์ควบคู่ไปด้วยนะครับในภาพในสไลด์นะครับจะแสดงบรรยากาศบนรถทันตกรรมนะครับก็จะเห็นว่าก็จริงๆบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับให้ feel แบบ cozy cozy หน่อยนะครับก็ feedback ที่ได้คุยกับพนักงานที่มาทำฟันเนี่ยเขาก็รู้สึกดีกับรถทันตกรรม อันนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับพนักงานเนี่ยจะได้รับแบบตรวจสุขภาพช่องปากแบบสมบูรณ์เลยนะครับว่าจะต้องทำอะไรต่อบ้างเช่นต้องขูดหินปูนต้องขูดต้องขูดฟันต้องไปผ่าฟันคุดหรือเปล่านะครับโดยที่เขาสามารถนำแบบอันเนี้ยนำไปทำคลินิกที่เขาสะดวกได้หรือโรงพยาบาลที่เขาสะดวกได้หรือในกรณีที่เขาสะดวกจะทำกับคลินิกทันตกรรมนอกเวลาของโรงพยาบาลระยองนะครับก็จะทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกในการที่นัดหมายให้และออกใบนัดให้ได้ในวันนั้นเลยนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยก็จะจัด gift set เล็กๆน้อยๆให้กับพนักงานที่เอ่อ ตั้งใจมารับบริการด้วยความเต็มใจอย่างนี้แล้วก็จะจัด gift set เล็กๆน้อยๆให้นะครับ นอกจากการที่เราเข้าไปตรวจฟันให้ให้บริการทันตกรรมแล้วเนี่ยเรายังมีการจัดกิจกรรมเพิ่มความรู้ควบคู่ไปด้วยนะครับโดยกิจกรรมเนี่ยก็อาจจะแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนที่เป็นออนไลน์กับ onsite นะครับออนไลน์เนี่ยก็จะมีการนัดหมายกับทางสถานประกอบการครับว่าเดี๋ยวเราจะมามีการให้ความรู้ในเรื่องเช่นสิทธิการทำฟันหรือว่าเรื่องอาหารที่เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงต่อการเกิดฟันผุอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็กิจกรรม onsite ก็จะนัดหมายเข้าไปฝึกปฏิบัติกันครับเช่นการแปรงฟันให้ถูกต้องการเลือกอาหารที่เหมาะสมต่อต่อฟันรวมถึงการสร้างสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม แบบที่ส่งเสริมสุขภาพครับทั้งเป็นสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพฟันด้วยเพื่อแบบว่าให้พนักงานได้เกิดการเตือนอยู่เสมอว่าว่าพฤติกรรมแบบไหนที่เหมาะสมต่อสุขภาพครับ ซึ่งถอดบทเรียนในเฟสที่สามนะครับจุดเปลี่ยนที่ผมบอกก็คือว่าพอเรามีรถทันตกรรมเนี่ยคนไข้หรือพนักงานที่มารับบริการทันตกรรมเนี่ยก็รู้สึกแบบสะดวกสบายใจมากขึ้นรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศสบายๆและให้ให้ความสะดวกที่ไปทำฟันในสถานที่นั้นเลยนะครับ โอเค ซึ่งแผนการดำเนินงานนะครับก็เมื่อเมื่อเรามาเปรียบเทียบกับแบบเดิมนะครับเรายังแบ่งเป็นทันตกรรมเชิงรับกับเชิงรุกเหมือนเดิมนะครับ เชิงรับก็คือว่าแน่นอนว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยมีคลินิกประกันสังคมที่ให้บริการเอ่อ ตรวจทำฟันให้สำหรับกลุ่มผู้ประกันตนโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็การส่งต่อคนไข้อย่างร้อยร้อยไร้รอยต่อมากยิ่งขึ้นนะครับโดยคนไข้ที่มากับเชิงรุกที่เรานำไปจัดออกหน่วยจากด้วยรถทันตกรรมเนี่ยโดยส่วนมากพอเขาได้รับการตรวจกับคุณหมอที่ดีมีบรรยากาศที่ดีเครื่องมือครบถ้วนเขาก็อยากจะมารักษาต่อเนื่องที่โรงพยาบาลก็จะเป็นการดูแลอย่างองค์รวมทั้งเชิงรุกแล้วก็เชิงรับนะครับ
ค่ะสำหรับในเฟสที่สี่นะคะก็คือในปัจจุบันนะคะเราก็จะมีรูปแบบการดำเนินการนะคะแบ่งเป็นสองหัวข้อค่ะก็จะมีเรื่องการให้บริการทันตกรรมแล้วก็ยังมีการพัฒนาความรู้รอบรู้ด้านสุขภาพเหมือนเดิมค่ะแล้วก็กลุ่มเป้าหมายในปัจจุบันนะคะเรามีสามบริษัทค่ะก็คือถ้าดูตาม roadmap อะค่ะบริษัทแรกคือบริษัทสยาม e-solution เนี่ยก็คือจะเป็นบริษัทที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เฟสที่หนึ่งเลยค่ะส่วนบริษัทที่สองนะคะก็คือบริษัท พี ที ที Global อันนี้ค่ะคือเขาเคยอยู่กับเราเมื่อเฟสที่สองแล้วก็หายไปในเฟสที่สามแต่พอเขาได้รับการประชาสัมพันธ์นะคะเรื่องเกี่ยวกับรถทันตกรรมเนี้ยค่ะเขาก็จะมีความสนใจเนื่องจากบริษัทเนี้ยค่ะทางผู้บริหารหรือว่าทีม Off Health อะค่ะหรือว่าเป็นทีมสุขภาพของเขาอะค่ะให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพช่องปากเขาก็จะติดต่อมาหาเราอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เรานำรถทันตกรรมเข้าไปให้บริการ ในโรงงานของเขาค่ะส่วนบริษัทที่สามเนี่ยค่ะเป็นบริษัทน้องใหม่ค่ะก็คือเพิ่งเข้ามารับบริการทันตกรรมในปีนี้ค่ะซึ่งผ่านมาแล้วเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาแล้วก็ มีการติดต่อกลับมาอีกว่าอยากให้เรากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เป้าหมายในเฟสนี้นะคะเราก็อยากจะให้เกิดกิจกรรมการบริการดูแลสุขภาพช่องปากของกลุ่มวัยทำงานในสถานประกอบการค่ะเกิดนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพช่องปากของกลุ่มวัยทำงานในสถานประกอบการนะคะแล้วก็อยากให้กลุ่มวัยทำงานเนี่ยมีความรอบรู้ด้านทันตสุขภาพและสามารถมีพฤติกรรมในการดูแลช่องปากของตนเองได้อย่างเหมาะสมค่ะ ค่ะสำหรับรูปแบบการดำเนินงานนะคะก็จะคล้ายๆกับเฟสสามเลยค่ะก็จะมีการลงทะเบียนเช็คสิทธิ์เช็คขอโทษ
เช็คสิ
เช็คสิทธิ์ประกันสังคมค่ะแล้วก็มีการตรวจสุขภาพช่องปากตามแพ็กเกจที่คนไข้เลือกค่ะแต่อันเนี้ยเราขยาย ผลไปนิดนึงก็คือว่าสำหรับผู้ประกันตนนะคะที่สิทธิ์ประกันสังคมเนี่ยหมดแล้วก็คือเก้าร้อยบาทใช้หมดแล้วเราสามารถให้บริการเขาได้ค่ะแต่ว่าเราก็คุยกับเขาก่อนว่า บริการตรงนี้ค่ะเราจะให้สำรองจ่ายไปก่อนแล้วก็ ทางบริษัทอะค่ะมันจะมี
มีวงเงิน
คู่สัญญาใช่มีวงเงินเกี่ยวกับประกันสังคมเอ่อขอโทษค่ะเกี่ยวกับบริการประกันของบริษัทเขาเนี่ยค่ะที่ดูแลสุขภาพช่องปากเขาก็จะบอกมาว่าเขาต้องใช้เอกสารอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจัดเตรียมให้แล้วก็ส่งกลับไปที่ เอช อาร์ เพื่อเอาไปมอบให้พนักงานไปเบิกในประกันตรงนี้ของบริษัทต่อไปอะค่ะแล้วก็ยังมีการรับบันทึกรับแบบบันทึกการตรวจสุขภาพช่องปากค่ะเพื่อนำไปรับรับรักษาต่อแล้วก็ในส่วนที่อยากทำนัดนะคะรับบริการกับกลุ่มงานหัตถกรรมของเราอะค่ะก็ยังนัดที่หน้างานตรงนั้นได้เลยอะค่ะสำหรับพนักงานที่สะดวกเนาะแล้วก็ยังมีอุปกรณ์การแปรงฟันให้ค่ะ แต่ว่าในส่วนของเรื่องการ ให้ความรู้อะค่ะเราก็จะมีการบูรณาการกับกลุ่มงานอื่นๆเพิ่มมากขึ้นค่ะอย่างเช่นที่เรายกตัวอย่างมาก็คือกลุ่มงานบริการสัมพันธ์นะคะแล้วก็กลุ่มงานอาชีวเวชกรรมค่ะซึ่งกลุ่มงานบริการสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะเขาจะเป็นกลุ่มงานที่ดูแลเรื่องสิทธิประกันสังคมของ ผู้ป่วยที่ผู้ประกันผู้ประกันตนนะคะที่ทำประกันสังคมกับโรงพยาบาลระยองอยู่แล้ว แล้วก็กลุ่มงานอาชีวเวชกรรมก็คือจะดูแลเรื่องสุขภาพองค์รวมของกลุ่มวัยต่างๆ ซึ่งเราก็จะคือไปกับเขาในเรื่องของการที่เราจะเข้าไปให้ความรู้ในกลุ่มผู้ประกันตนนะคะ โดยการให้ความรู้เนี่ยมันก็จะคือดูเป็นภาพสุขภาพองค์รวมอะค่ะอย่างเช่นสอนให้เขารู้ถึงเรื่องสิทธิประกันสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนนะคะว่าเขาควรมีอะไรบ้าง ซึ่งเรื่องฟันก็คือจะเป็นหนึ่งในเรื่องนั้นนะคะ เรื่องหุ่นดีหุ่นดีสุขภาพดีอย่างเงี้ยค่ะ มีการสอนเรื่องเกี่ยวกับสถานประกอบการไร้บุหรี่แอลกอฮอล์ค่ะพิชิตออฟฟิศซินโดรมแล้วก็มีการดูแลสุขภาพช่องปากแถบวัยทำงาน ซึ่งเราก็จะเข้าไปร่วมตรงนี้ด้วยค่ะ
บูรณาการบูรณาการกันมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆที่ผ่านมาที่เล่ามาทั้งหมดนะครับก็จะเป็นการทำงานที่ผ่านมาของเรานะครับคือต้องออกตัวก่อนเลยว่าพวกเราสองคนนะครับก็อาจจะมาช่วยดูแลในเรื่องการทำงานส่งเสริมทันตสุขภาพในประชากรกลุ่มวัยทำงานเนี่ยก็เป็นช่วงในเพิ่งไม่เฟสหลังๆมาเองครับเฟสสามเฟสสี่นะครับก็เราก็อาจจะเออได้ได้มีประสบการณ์บางส่วนละกันแต่ว่าจาก จากที่คิดที่ไปทำงานมาเนี่ยครับก็รู้สึกว่าส่วนหนึ่ง มันมีผมรู้สึกว่าที่ไปเราเราทำเชิงรุกอย่างเงี้ยมันประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าทางสถานประกอบการเนี่ยก็ให้ความร่วมมือดีอย่างมากเลยก็เลยทำให้เราทำงานได้อย่างง่ายด้วยนะครับน้องนัทคิดว่าที่เราไปทำงานตรงเนี้ยมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ด้วยความที่เราเริ่มทำงานตอนที่มีรถทันตกรรมนะคะเราก็จะพบว่าผู้ประกันตนหรือว่าตัว เอช อาร์ หรือทีมสุขภาพเนี้ยค่ะเขาให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะเกิดการที่อยากจะประสานงานเพื่ออยากให้เรากลับไปทำซ้ำอย่างเงี้ยค่ะในส่วนพนักงานเนี่ยก็มีความพึงพอใจเนื่องจากเอ่อเราสามารถไปให้บริการเขาที่สถานประกอบการเขาได้เลยไม่เสียวันลาแล้วก็ไม่ได้เสียเวลารอนานอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของเรื่องประกันสังคมเราก็เหมือนทำเป็น one stop service ไปเลยก็คือเราดูแลตรงนี้ให้อย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ต้องจ่ายเงินเองเราก็ มีเอกสารมาให้เป็นแบบสำรองจ่ายมาก่อนแล้วเขาก็เอาไปเบิกอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะบอกว่ามันสะดวกไม่ต้องไปต่อคิวนานๆแล้วก็ไม่เสียวันลาค่ะ
เมื่ออืมก็คือของพวกเรานะครับก็หลังจากการทำโครงการทันตกรรมเชิงรุกที่สถานประกอบการแล้วเนี่ยเราโชคดีที่มีโอกาสได้พูดคุยกับทีมของสถานประกอบการเป็นการ feedback ต่างๆนะครับก็รู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันมีความประสบความสำเร็จอยู่ก็คือว่าเราเข้าไปให้ทำหัตถการแล้วก็ให้ความรู้กับพนักงานซึ่งเขาก็เล่าว่าพนักงานเนี่ยก็นำความรู้นั้นนะไปดูแลคนในครอบครัวของเขาต่อได้ครับไม่ว่าจะเป็นภรรยาลูกๆเขาหรือพ่อแม่ของเขา แต่เขาก็อาจจะมีความกระตือรือร้นที่อยากให้มีการออกหน่วยทันตกรรมอีกหรือหรือเขาอาจจะพาตัวเขาเองนี่แหละก็เขาพาครอบครัวเนี่ยไปรับบริการทันตกรรมเพราะเขาเขาตระหนักได้ว่ามันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญครับก็ทำให้พวกเราในทีมที่ทำงานตรงเนี้ยรู้สึกดีใจครับโดยโดยสรุปนะครับก็คิดว่าการทำงานเชิงรุกเนี่ยเป็นการทำงานที่ดีครับทำให้คือเราเราไม่ ดีกว่าการที่เราอยู่เฉยๆแล้วเราให้บริการอย่างเดียวครับ รวมถึงในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการนำเอ่อทางไอทีมาประยุกต์ใช้มากขึ้นเช่นแอปพลิเคชันรักยิ้มนะครับก็อาจจะนำไป นำไปประยุกต์ใช้ในการแนะนำกับพนักงานในสถานประกอบการในการที่จะให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพช่องปาก การนัดหมายหรือการติดตามนะครับ ก็น้องนัทมีอะไรจะฝากกับทุกคนที่ฟังอยู่ไหมครับ
ค่ะก็เอ่อขอบคุณสำนักทันตะค่ะที่เอ่อช่วยสนับสนุนแล้วก็เอ่อรวมถึงเป็นที่ปรึกษาค่ะให้กับการทำงานโครงการของกลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลระยองมาตลอดค่ะทำให้เรามีโอกาสดีๆที่จะไปส่งต่อเอ่อสิ่งดีๆให้กับสถานประกอบการหรือวัยทำงานค่ะที่เรารับผิดชอบอยู่ค่ะ
ใช่ครับก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักทันตะนะครับที่ให้การสนับสนุนมาตลอดรวมถึงทีมผู้บริหารของโรงพยาบาลระยองนะครับที่ก็สนับสนุนการทำงานของพวกเราแล้วก็หวังว่าเรื่องเล่าเล่า เรื่องเล่าเล้าพลังของเรานะครับก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจส่งต่อให้กับทีมทันตบุคลากรที่ทำงานทางเชิงรุกในผู้ป่วยกลุ่มวัยต่างๆอยู่นะครับรวมถึงถ้าทางสถานประกอบการฟังอยู่และได้ไอเดียดีๆเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์ทั้งตัวตัวของสถานประกอบการแล้วก็ตัวของพวกเราเองด้วยครับก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนะคะทั้งคุณหมอวัชชาและคุณณัฐธิดาจากโรงพยาบาลระยองมากๆเลยค่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะคะพอดีว่ามีคำถามจากทางบ้านค่ะแสดงว่าต้องเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย
ครับผมเดี๋ยวสัก